พาพี่มอสไปเดินกลับบ้านแล้วนี่ แม่มดนั่งหอบนั่งเหื่อยอยู่ วันนี้เจ็บขาด้วยขาเพลง เดินไม่ทันพี่มดก็เลยถ่ายคลิปสั้นๆเอาแล้วมานั่งรอที่บ้าน <laughs> มานั่งรอพี่มดกลับมาอาบน้ำ <laughs> เดินไม่ไหววันนี้ขาเพลง อย่างเหนื่อยบ่มดกินน้ำเยอะขนาดนี้นี่ฮะ <laughs> เมื่อกี้ไอ้ ติงลี่ <laughs> พี่มดเดินมาติงลี่มันแอบโยนมันเอาก้อนดินโยนพี่มด พี่มดสะดุ้งเลย โอ้โหโยนไกลมากเลยติงลี่ พลายติงลี่ <laughs> เสียดายไม่มีคลิปให้ดูไม่ได้จับคลิป เห็นแต่ก้อนดินลอยมาปุ๊พี่มดสะดุ้งเลย เหมือนตกใจว่าเฮ้ยอะไรวะใครโยนอะไรมา <laughs> กูเตรียมตัวจะวิ่งวะพี่มด <laughs> เอา เก็บลูก ไม่รู้ใครโยนอะไรมากูเตรียมตัวจะวิ่งอย่างเดียวสะดุ้ง เดี๋ยวเอาโอ้ยเอาสับปะรดให้พี่มดก่อน เดี๋ยว อาบน้ำก่อน สะดุ้งเลยบ่จะวิ่งบ่ <laughs> แม่มดเดินตามแม่มดหัวเราะใหญ่เลย จับคลิปไม่ทันจับภาพไม่ทันเดินเฉยๆแต่ไม่ได้จับภาพ ไม่คิดว่าติงลี่จะโยนด้วยแหละเนาะพี่มด เนาะคนโดนมาเฉยๆมาโยนคนเฉยเลยเนาะว้านักเลงแท้ติงลี่เนี่ยฮะ เดี๋ยวเฮ้อะเดี๋ยวเจอมดบ้างจะรู้สึก <laughs> เจอมดบ้างมดจะวิ่งหนี <laughs> มดไม่ได้สู้หรอกมดจะหนีอย่างเดียวเลย <laughs> พี่มดไม่สู้ใครเนาะมดเนาะ <laughs> มีแต่จะหนีอย่างเดียวเลยมีแต่จะวิ่งอย่างเดียวเลยนี่ นอนไหมนี่ให้นั่งไหมนี่ ไม่นั่งบ่ ไม่นั่งก็ฉีดเอา อ้วนแล้วพี่มดอ้วนแล้วใกล้จะตกมันแล้วนี่ มีการย่องย่องจะถึงสับปะรดแล้ว <laughs> ย่องจะลากเอาสับปะรดแล้วขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยเถอะ สักต้นสองต้นจะหวงไว้ทำไมพ่อควาน หวงไว้ผมก็กินคนเดียวเหมือนกันแหละนะ
ลม ลม
เอากลมลงก่อนเร็ว นอนลง เออ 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 นั่นแหละ อาบน้ำก่อน <laughs> ตามสบาย <laughs> พี่มดบอกตามสบายเลยพ่อควาน เดี๋ยวขอนั่งก่อน <laughs> ขอนั่งก่อน ตามบาย ตามบาย <laughs> ไม่ได้นั่งเฉยนะ <laughs> ไม่ได้นั่งเฉยนะ จะกินด้วย
เอานี่
นี่เดินกลับมาแล้วก็มาอาบน้ำ ดูท่า
เอานี่
ดูท่า นั่งไม่ได้นานพี่มด
เอา เอ๊ะ
<laughs> เมื่อยเนาะ มดบอกก็คนเมื่อยพ่อควานเอ้ย เมื่อยหลายเลย โอ้โห รีบลุกเลย รีบลุกเลย อ่ะ รีบลุกเลย ลุกเสร็จก็มือนี่เลย คว้าเลยครับผม
เฮ้ย
<laughs> คว้าเลยครับผม คว้าเลยครับ <laughs> เอาไปเล่นเนี่ยนะ ไม่ได้ไปกิน เอาไปเล่น ถ้ากินไม่ว่าหรอกเนี่ย เอาไปเล่นเฉยๆเนี่ย ฉีดหูหน่อยลูกหูนะ หูนะ หูไม่โดนน้ำเลยหูนะ เออ ล้างหูให้หน่อยเร็ว พี่มดชอบหูตุงอยู่ หูตึง <laughs> เวลาให้โยนกะละมังนี่หูตึงบึ๊บเลย เดือนมิถุนาแล้ว กรกฎาก็จะตกมันแล้วเนี่ย ใช่ไหม ตกให้มันรู้แล้วรู้รอดพี่มดเอ้ย โอ้ ท้องตุงละ ท้องตุงละ <laughs> กินในใบไม้ด้วย กินใบไม้อ้วนเร็วนะ ใบไม้ เพราะว่าใบไม้มันจะมันมาก กินใบไม้ด้วยมันก็เลย ตันบึ๊บเลย ไปเข้าบ้าน
เอานี่ เอ๊ะ ฉีดอะไรอยู่ไหม
ฮะ
ฉีดนะดู
ฉีดล้างด้วยบ่ โอ้ย แม่ควานปวดขา ถอยลูกถอย
ถอย
ถอยก่อน อีเดี๋ยวอาบน้ำให้พี่มดก่อน
ถอย
เอาพอ น้ำไม่ค่อยไหล เขาใช้น้ำกันเยอะตอนเย็น ล้างตูดหน่อยสิ ตดแตกดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่ เอาหมุนมาเร็ว ให้เขาหมุนมา เอาหมุนหลังนู้นตัวมาหาคนหมุนหน้ามาทำไมนั่น ทีหลังให้เขาหมุนดาก เออ เออ อย่าหันหน้ามาหาแม่ตัว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง ใครก็เคยหัน เอาช้างหันหน้ามาหา หลบไม่ทันได้ล่ะ
ปะ
พุ่งมาเลยได้นั่น เออ จำไว้นะ ทีหลังหันน่ะ ต้องหันดากมา ไม่ใช่หันหน้ามา แม่หลบไม่ทันตายเลยนะนี่
ไม่
เอาไปสะอาดเรียบร้อยแล้วไปไหนก็ไปเถอะ อ่ะไปไปเข้าบ้านไปอู้ นี่ก็หล่อแล้ว
ออก
หล่อแต่อยู่ในบ้านนะ โอ้ยโอ้ยไวปานจะโหลดเลยเขาบอกหอบเอารีบเลย เอาหมดได้นั่น
เออ
นั่นเห็นไหมเอาจนหมดได้นั่น เออ เข้าบ้านเลยครับ
เฮ็ด เฮ็ด หมุน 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 เอานี่
โน่นดัมมี่เล่นอะไรไม่รู้นั่น กลองแกล้งกลองแกล้งอยู่ดัมมี่เล่นโซ่ได้นั่น โน่นโน่นโน่นยกโซ่เล่นใหญ่เลยโน่นดัมมี่นั่น โน่น โน่น
เฮ็ด
ชิดแล้วลงมาวันนั้น ขึ้นไพลินขึ้นไม่ได้ได้ขึ้นไพลินนะ เพราะว่าไพลินเขายกขาไม่สูงไพลินเขายกขาต่ำ
เอานี่ เอา
หาอะไรอีกบ้านี่ หาอะไรอีก เออหลังใกล้จะหายแล้วนะพี่ทีนนั่น นั่นจะหายแล้วนั่นขาวๆนั่น โอ้รีบยกขาโอ้ <laughs> รีบยกรีบยก เดี๋ยวโดนเขาตีนะนี่ อย่าดื้อ
หมุน หมุน
หมุนไปไหนอีกคุณวะ <laughs> หมุนไปไหนอีกผมก็เข้าที่ถูกแล้วนะคุณพี่มอสว่า นี่ค่ะเสร็จแล้วอาบน้ำให้พี่มอสเรียบร้อย เราพ่อควานแกะโซ่ใส่โซ่ก็เสร็จเรียบร้อย พ่อควาน <laughs> แทนที่จะหันโซ่ออกไปข้างนอกนู้นไปยืนอยู่ใต้ท้องช้างนั่นน่ะโอ้ยทีนไอ้ทีน ทีหลังดึงโซ่ออกไปนู่นข้างๆนู่นน่ะ
เอานี่ เฮ็ด เฮ็ด ไม่เฮ็ด
ภารกิจพี่มอสวันนี้เสร็จแล้วอาบน้ำรูปหล่อเข้าบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ใส่โซ่ <laughs> มอสบอกงงมาก ก็ขอฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะ ก็จะขออนุญาตจบคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกับพี่มอสกันใหม่นะ บ๊ายบายครับ